พี่แจ็ค ผมถามก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยตัวพี่แจ็คได้ไปรับฟังมาอีกทีนึงนี่นานหรือยัง
โอ้โห ฟังมาก็นานแล้วครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นประมาณ20 ปีแล้วครับ
ครับแต่ว่าเขามาถ่ายทอดให้พี่แจ็คนานแล้วอยู่เหมือนกันถูกไหม
ก็สักประมาณปีที่แล้วนะฮะ
เมื่อปีที่แล้วเพิ่งได้รับฟังเรื่องนี้มาก็เลยจะมาเล่าให้กันฟังในรายการ
ครับ ครับผม
เรื่องนี้เป็นยังไงมายังไงเมื่อ20ปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะพี่แจ็ค
ก็ถ้าคนฟังเรื่องหวยบ่อยอะเรื่องนี้เป็นเรื่องหอยตั้ม
ครับ
ตั้มเนี่ยถ้าคนฟังเรื่องหวยบ่อยจะรู้เลยว่าตั้มเนี่ยเป็นตัว ก็เรียกว่าสารตั้งต้นเลย
สารตั้งต้นคือยังไงพี่
ไอ้ตัวนี้จะเจอบ่อยมาก แล้วเจอแต่ละครั้งนี่โหดร้าย
อา ครับ
คือพวกผมมันเป็นนักดนตรี สมัยก่อนเนี่ยผมเล่นดนตรีกัน ตะเวนทั่วประเทศอะ ตอนนั้น20 ปีที่แล้วตอนนั้นผมกับตั้มเนี่ยตั้มอะเป็นนักร้องนำวงผม ผมกับตั้มอะตอนนั้นอะแยกออดิชั่นกันคนละจังหวัด ตอนนั้นเป็นช่วงแยกวง
อืม
กำลังทำแบบแตกสาขาวงอยู่
ครับ
ตั้มไปได้งานจังหวัดหนึ่งแถวภาคอีสานผมจำจังหวัดไม่ได้ อุบลหรืออุดรนี่แหละ
อืม
ตั้มมันก็ไปกับมือเบสชื่อน้องวิน ก็ไปได้งานที่จังหวัดเนี้ย เสร็จ พอวันนั้นมันนั่งรถไปลงบขสเข้าร้านเซ็ตเครื่องเสร็จเลยเรียบร้อยก็มันก็ถามคนที่ร้านอ่ะ
ครับ อืม
เพื่อจะหาที่พักห้องเช่า เขาก็แนะนำไปว่าเนี่ยห่างจากร้านมาเนี่ยสักประมาณ3-4 กิโลเนี่ยเดี๋ยวนั่งรถโดยสารไปเนี่ยให้เขาพาไปที่ มันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ก็เข้าไป ก็ไปตามทางแผนที่ที่เขาเขียนให้เนี่ย ก็ไปได้ห้องเช่าคือเน้นราคาถูกอ่ะเพราะเราไปเนี่ยเรายังไม่มีการเบิก
ครับ
advance ยังไม่มีอะไรนักดนตรีต้องสำรองออกก่อนอะไรเงี้ย
อา
ก็ไปเป็นบ้านไม้สองชั้น เขาซอยแบ่งห้องเช่า เดือนละ600 บาท
ครับ
ห้องน้ำรวม คราวเนี้ย ตั้มมันก็ไปถึงเจอบ้านเก่านู่นนั่นก็บ่นมันเป็นคนขี้บ่นอ่ะ
อืม
แล้วแถมข้างหน้ามีคนแบบคนจรจัดนั่งอยู่อะไรเงี้ย มันก็บ่นก็ เหมือนรังเกียจเขาอะ แต่เวลาไปไหนมาไหนนะมันจะติดของมาฝากเขาตลอดเลย จะซื้อแซนด์วิชมาฝากมั่งหรือกลับจากร้านเอาข้าวกล่องมาฝากเขาแต่ปากมันก็บ่นไปงั้นแหละแต่มันคนจิตใจดี
อืม
พอวันนั้นที่ขึ้นไปที่ห้องเนี่ย บังเอิญมันเหลือห้องเดียวคือห้องด้านหน้าสุด คือพวกผมอะจะไม่ชอบเลยเพราะว่ามันแสงมันจะเข้าทั้งวัน
ครับ
พวกผมนอนกันไม่ได้ วันนั้นตั้มกับวินตั้มก็บ่นระหว่างทำความสะอาดห้องก็บ่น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 ไประหว่างมันไปเปิดม่านอะเพื่อจะวัดหน้าต่างอะเพื่อจะหาอะไรมาปิดปิดให้มันมืด มันก็เห็นฝั่งตรงข้ามบ้าน เป็นร้านขายของชำใหญ่เลย ขายเบ็ดเตล็ดขายพวก หน่อไม้ดองขายพวกของชำขายพวกเครื่องดื่มอะไรเต็มไปหมดเลย เหมือนเป็นร้านเดียวในหมู่บ้านอ่ะเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย
ครับ
มันก็เห็นชั้นสองอ่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่ง มันแวบแรกมันบอกว่า สวยมาก เหียมันเรียกผมเหียเหียนี่คือพี่ชายภาษาจันทร์ระยองตราดอะไรเงี้ย
อืมๆเหมือนเรียกเฮียเหมือนเรียกเฮียถูกไหมอา
เขาเรียกกันเหีย อ่าคล้ายๆอย่างนั้น บอกเหียผู้หญิงคนนี้ ขอโทษนะครับที่ว่าโคตรสวยเลยเหีย
อ้อ
ไอ้ตามคราวนี้หันมาบอกวินเลยวินกูว่าอยู่ที่นี่ดีละเปลี่ยนเลยพอเห็นสาวปุ๊บมันเปลี่ยนเลย กูว่าอยู่ที่นี่กันยาวๆเลยค่าเช่าก็ถูกนู่นนี่นั่น วินก็บอกแล้วแต่มึงเลยตั้ม ไอ้วินมันยังไงก็ได้ แล้วทุกวัน ไอ้ตั้มเนี่ย มันพยายามสื่อสารกับผู้หญิงคนนั้นนะ เล่นร้านเลิกกลับมาตีสองตีสามมันก็เอาไฟฉายไปส่องห้องเขา ให้เขาเห็นว่ามันพยายาม มันก็ซื้อกระดาษปากกาเมจิกอะมาเขียนข้อความถามชื่อถามนู่นถามนั่นเนี่ย
อืม
ผ่านกันทางข้อความบนกระดาษอะ
ครับ
แล้วถามว่าวินถามทำไมมึงไม่ไปหาเขาที่ร้านเลยวะ ตั้มบอกว่ากูไปมาแล้ว กูไม่เคยเจอเลยเจอแต่น้องสาว แล้วก็อาแปะขาซิม
อืม
แล้วก็คนใช้คนหนึ่ง จะถามก็ไม่กล้าเพราะไม่รู้จักอยู่ดีมาถามหาลูกถามหลานเขาอะไรเงี้ย แต่รู้ว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ13ชื่อหมวยเล็ก ก็มันก็แอบไปแยกกับหมวยเล็กอะไรเงี้ย ประมาณว่า มีพี่ไหมอะไรเงี้ยก็รู้ว่าคนนั้นคงจะเป็นพี่สาว มันก็สื่อสารกันมาอาทิตย์หนึ่งก็รู้ว่าเขาชื่อน้องหนิม เป็นพี่สาวหมวยเล็ก ไอ้ตั้มทำอย่างเงี้ยอยู่เป็นเดือน
อืม
มีอยู่คืนหนึ่งไอ้ตั้มเมากลับมา จากร้านอยากดื่มต่อ ตีสองกว่ามันไปเคาะร้านเขา ซิมก็เดินลงมาเปิดประตู หรือจะเอาอะไรบอกผมขอซื้อเบียร์3 ขวด ซิมแกก็ด่าเลยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยร้านปิดแล้วเนี่ยตีสองตีสามคนจะหลับจะนอน มันก็บอกว่าคืนก่อนมันยังมาซื้อได้เลย
อืม
ซิมก็นึกว่าคนใช้อ่ะเด็กรับใช้มาขายให้ แกก็ด่าคืนนี้กูไม่ขายแล้วมึงรีบกลับไปนอนเมากลับไปนอนไป นางก็เดินกลับขึ้นห้องนอนพอขึ้นห้องปุ๊บกิจวัตรเหมือนเดิมมันก็เอาไฟฉายส่องไปที่ห้องน้องหนิมปุ๊บ แล้วมันก็เขียนเลยอยากได้เบียร์3 ขวดแล้วก็ชูป้าย น้องหนิมก็บอกมาเอาหลังร้าน มันก็เดินลงไปหายพักหนึ่ง ก็กลับมาพร้อมเบียร์3 ขวด มันก็มาดื่มนั่งดื่มกับวิน2 คน คืนนั้นวินบอกว่าไอ้ตั้มอ่ะมันแปลกมันนิ่งไป เหมือนมันมีอะไรในใจไม่ยอมพูดวินก็ถามมีอะไรไม่สบายใจก็บอกกูนะอะไรเงี้ยไอ้ตั้มมันก็อ้ำอึ้งไม่ยอมบอก จนอีกวันหนึ่ง ตอนกลางคืนหลังจากเลิกร้านกลับมา มันก็ทำเหมือนเดิมส่องไฟแล้วก็เขียนกระดาษคุยกับสาวฝั่งตรงข้าม พอคุยเสร็จมันก็ลงบอกวิน วิน กูมีเรื่องจะบอกมึงว่ะ ไอ้วินถามอะไร ถ้ากูออกจากวงตอนนี้ได้ปะวะ
อืม
วินก็เฮ้ยแล้วมึงจะไปไหนมึงได้งานใหม่เหรอ อะไรเงี้ย ไอ้ตั้มก็บอกว่าเปล่า กูจะพาน้องเขาหนีว่ะ ไอ้วินก็ตกใจคุกเลยนะมึงอะไรเงี้ย
อืม
แต่มึงคิดดีๆมันคุกนะเว้ย
ครับ
ลูกเขาหลานเขาอะไรเงี้ย เนี่ย กูไปพรุ่งนี้เลยนะน้องเขาบอกว่าพรุ่งนี้กูต้องขึ้นไปหาเขาที่ห้องให้ได้เขาจะไปกับกูพรุ่งนี้ ยังไงพรุ่งนี้กูต้องขึ้นไปหาเขา เขาบอกมีเวลาแค่พรุ่งนี้เท่านั้น อีกวันหนึ่งเอาเลยเลิกร้านกลับมาตี 3ไอ้ตั้มจัดการปีนบ้านเขาเลย ปีนขึ้นมาที่บ้านไอ้ห้องนั้นอะที่สื่อสารกันทุกวันเนี่ยมันก็นึกว่าห้องนอนแล้วนะมันก็ ชะเง้อหน้าผ่านบานเกล็ดหน้าต่างเข้าไปดู มันก็เห็น คนนอนอยู่คนหนึ่ง
ครับ
แต่ไม่ใช่น้องหนิม
อ้อ
เป็นหมวยเล็ก มันก็เห็นหมวยเล็กนอนอยู่มันก็พยายาม แกะหน้าต่างพยายามงัดหน้าต่างให้เปิด ระหว่างนั้นประตูห้องหมวยเล็กก็เปิดออก เป็นอาแปะเดินเข้ามา ตั้มก็เงียบกริบเลยพยายามแอบดู ผลปรากฏอาแปะกำลังจะทำไม่ดีไม่ร้าย กับหมวยเล็ก
ครับ
เพราะว่าแปะเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงไม่ใช่พ่อจริงๆ
อืม
พอไอ้ตั้มเห็นอย่างนั้นมันก็ถีบแบบตัวยันหน้าต่างกระโดดเข้าไปเลย
อืม
แปะก็ตกใจร้องเฮ้ยมึงลืมมาปีนบ้านด้วยเป็นขโมยหรืออะไรเงี้ย ต่างคนต่างตกใจหมวยเล็กกระโดดกอดตั้มเลย เฮียช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยอะไรเงี้ย แปะก็โวยวายลั่นบ้านเลย คนใช้ก็วิ่งขึ้นมา สักพักหนึ่งซิมอ่ะแกก็เดินเข้ามาในห้องแกก็ถือปืนมาด้วย ไอ้ตั้มเห็นก็ตกใจแปะก็บอกยิงมันเลยมันบุกรุกบ้านเรามันจะมาขโมยของอะไรเงี้ย ไอ้ตั้มก็พยายามใจเย็นๆใจเย็นๆหมวยเล็กก็ร้องไห้นั่งร้องไห้อยู่นั่นแหละ จนซิมเนี่ยก็ยกปืนขึ้นมาหมวยเล็กก็วิ่งเข้าไปกอดม้าอย่าม้าอย่า เมียเข้ามาช่วยหนู หมาก็ตวาดช่วยอะไรมึง เนี่ยแปะจะข่มขืนหนู
อ้อ
ซิมแกก็มองหน้าหมวยเล็กแกก็ปัดมือออกก็บอก แปะมันจะมาทำอย่างนี้ได้ไงมันเป็นพ่อเลี้ยงนะเป็นพ่อมันเห็นมันเป็นลูก เขาก็ไม่เชื่อ ระหว่างนั้นไอ้ตั้มมันก็พยายามปีนออกมาปีนหนีกลับมาทางหน้าต่าง ไอ้แปะเนี่ยก็ดึงขา ผมลืมเล่านิดนึง ห้องนั้นน่ะมันไม่ใช่ห้องนอน มันเป็นห้องที่เก็บโอ่งดองพวกของดองที่เขาขายอ่ะ
อืม
ไอ้โอ่งดองนะเต็มห้องเลย ระหว่างนั้น ไอ้ตั้มกับแปะก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันพักหนึ่ง แปะก็ดึงไอ้ตั้มลงมา ผมว่าไอ้ตั้มหล่นลงมาจากหน้าต่างปุ๊บ มันก็ไปโดนโอ่ง ใบหนึ่งอะหล่นลงมาแตกโบ๊ะ ผลปรากฏของที่ไหลออกมาจากโอ่งอะ มันเป็นร่างร่างหนึ่ง
เฮ้ย
ตั้มบอกว่าร่างเนี้ย มันเหี่ยวย่นจนขนาดว่าเอามือจับเนี่ยเนื้อหลุดติดแล้วอะ
อืม
พอหมวยเล็กเห็นนะครับรีบตะโกนสุดเสียงเลยเจ๊หนิม
เฮ้ย เดี๋ยวหนิมไหนหนิมที่ จะไปฉุด
ที่ตั้มคุยกันทุกวันเนี่ย
จะไปฉุดเขาออกมานั่นน่ะนะ
นั่นแหละ เสร็จระหว่างชุลมุนไอ้ตั้มก็ดึงมือหมวยเล็กวิ่งลงบันไดออกมาชั้นล่างวิ่งออกหลังบ้าน
อ้อ ครับ
แปะกับซิมก็ วิ่งไล่กวดลงมาบอก ฆ่ามันฆ่าไม่ตายมันรู้เรื่องเราหมดแล้วฆ่าไม่ตาย ไอ้ตั้มก็วิ่งไปซ่อนป่าหลังบ้าน
เฮ้ย อ้อ
เอามือปิดปากหมวยเล็กอย่าร้องอย่าร้องถ้าร้องเราตายแน่ เราต้องคู่ตายแน่ มันบอกมันซ่อนอยู่เกือบ10 นาที
อืม
เขามีเสียงแล้วตำรวจมา ไอ้ตั้มได้ยินเสียงรถตำรวจก็ตะโกนเลยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ตำรวจก็เข้ามาช่วยแล้วก็จับซิมกับแปะไปโรงพัก ไอ้แปะก็สารภาพหมดเลย ว่ามันทำแบบนี้กับหนิมมาก่อน จนหนิมเนี่ยท้อง แล้วพวกชาวบ้านเนี่ย เขา ก็เคยสงสัยมาถามว่าหนิมไปไหนอะไรเงี้ย ซิมก็บอกว่าลูกมันโตแล้ว
อืม
กลัวไม่ปลอดภัยก็เลยเอากลับไปฝากไว้ที่บ้านแม่อีกจังหวัดนึง ซึ่งหนิมหมวยเล็กก็ไม่รู้นึกว่าเจ๊กลับไปอยู่กับบ้านกับตากับยาย
ครับ
ไม่มีใครรู้เลย ว่าหนิมเนี่ยอยู่ตรงตุ่มไปเนี่ยมา3 เดือนแล้ว
อื้อฮือ
คือแปะทำเงี้ย เขาบอกว่าท้องแล้ว บังคับให้กินยาขับ ผลปรากฏ กินยาขับเลือดแล้วเสียเลือดมากก็เลยเสียชีวิต
อืม
แต่เรื่องที่น่าสลดคือ ซิมมันรู้เห็นเป็นใจทุกอย่างเลย
โอ๊ย แม่รู้กับเขาด้วยเหรอ
รู้เลยว่าพ่อเลี้ยงข่มขืนลูกเนี่ยทำให้ลูกตัวเองท้องเนี่ยแล้วพยายามช่วยพ่อเลี้ยงปกปิดโดยการซื้อยาขับมาให้ลูกกิน
อืม อืม
แล้วก็เที่ยวโกหกคนอื่นว่าส่งลูกกลับไปอยู่นู่นแล้วพอลูกตาย
แสดงว่าแม่รู้มาโดยตั้งแต่แรกเลยว่าลูกตายแล้วอยู่ในโอ่งนี้
รู้
โอ้โฮ
แล้วสงสัยไหมว่าตำรวจมายังไง
ครับ
จำคนจรจัดที่บอกว่าอยู่ใต้หอได้ไหม
อา
มันรู้ว่าไอ้ตั้มอ่ะอยู่ในอันตราย เอาไม้ไปฟาดตู้โทรศัพท์ให้คนแจ้งตำรวจ
อ้อ
เพื่อให้ตำรวจมาตัวเองไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ จะเข้าไปช่วยแล้วช่วยไม่ได้ก็เอาไม้เนี่ยไปฟาดตู้โทรศัพท์ให้คนแถวนั้นแจ้งความ ว่ามีคนทำลายตู้โทรศัพท์
เออ
ให้ตำรวจมา ตำรวจก็เลยมาช่วย ผลปรากฏทั้งแปะทั้งซิม โดนจับหมด ไอ้ตั้มยังงงเลยว่า เดือนกว่าที่ผ่านมามันคุยกับใครเพราะหนิมเนี่ยตายไปแล้วประมาณ3 เดือน
อืม
แล้วบอกคืนนั้นน่ะบอกให้ย้ำแบบ มาคุยกันคืนที่ไปเอาเบียร์ บอกว่าคืนพรุ่งนี้ยังไงมาพาหนูนะ มาพาหนูหนีไปเลย ยังไงต้องมาให้ได้นะเหมือนรู้ว่าน้องสาวจะโดนอะไร
อืม ครับ
เพื่อให้ตั้มมันขึ้นไปช่วย
อืม
เนี่ยฮะเรื่องราวก็ประมาณนี้ครับ
ก็คือจริงๆแล้วดวงวิญญาณของหนิมอะน่าจะพยายามปกป้องน้องสาวนี่แหละ
ใช่
เขารู้ว่ายังไงถ้าน้องสาวน่ะหมวยเล็กอะอยู่ตรงเนี้ยอาจจะต้องเป็นรายต่อไปที่จะต้องโดนทำแบบนี้แน่นอน
ใช่
ก็เลยเออ
แล้วรู้ว่า คืนนั้นต้องนัดแบบคืนนั้นนะเนี่ยคืนนี้ต้องมานะ
ๆมาให้ได้นะเออ
ตั้ม มันบอกว่าย้ำเลยมีเวลาคืนนี้คืนเดียวเท่านั้นต้องมาให้ได้
อืม โอ้โฮแต่น่าสงสารหนิมมากเลยอะ คุณแม่ก็ดันไปรู้เห็นเป็นใจกับเขาอีกนะ
อ่าฮะ
กลายเป็นว่า บ้านมันไม่ใช่ safe zone อะ มันอยู่ด้วยความรู้สึกแบบไหนวะแบบ ต้องระวะหวาดระแวงกับคนในบ้านตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว แล้วเราเห็นข่าวบ่อยๆมากเลยนะไอ้แม่เลี้ยงที่คอยปกป้องพ่อเลี้ยงเนี่ย
อืม
ที่กระทำกับลูกเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นบ่อยในสังคมบ้านเรามากเลย
อืมจะว่าตอนแรกผมเฮ้ยมันจะจริงเหรอความคิดนี้มันมีแวบหนึ่งนะพี่แจ็ค มันแวบหนึ่งเหมือนกันนะว่าเฮ้ยมันจะจริงเหรอวะคนในบ้านยิ่งบ้านคนจีนด้วยนะเขายิ่งหวงลูกสาวอย่างอะไรดีมันจะจริงเหรอวะแต่พอมานั่งนึกว่าเฮ้ยในยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยผมมองไป20กว่าปีที่ผ่านมาเอง
ใช่
มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะไอ้กับเหตุการณ์แบบนี้กับการที่แม่อาจจะหลงรักพ่อเลี้ยงอาจจะแบบอวยกันเองมากภายในบ้าน เอา
อืม
เอาแบบเอาอกเอาใจกันอยู่2คนน่ะคนอื่นในบ้านกลายเป็นคนอื่นไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้
ใช่เพราะก็ข่าวก็มีเห็นบ่อยๆแล้วนะที่เหมือนลูกทำร้ายแล้วไม่ยอมปกป้องลูกปกป้องผัวใหม่มากกว่าอะไรเงี้ย
เออ ครับ อืม นะครับก็เป็นอุทาหรณ์แหละว่าบางที บ้านน่ะ ถ้ามันไม่ใช่ safe zone ของเราจริงๆบางครั้งบางทีก็อาจจะต้องมองในจุดที่ทำให้ชีวิตตัวเองมันไปได้ดีกว่านั้นน่ะ ไม่ใช่ยังคงเอาตัวเองไว้ในที่ที่มันไม่ปลอดภัย ผมมองแบบนี้นะสุดท้ายแล้วถ้าเป็นผมเองอย่างในบ้านผมสมมุติบ้านผมมันมีลักษณะ แบบนี้เกิดขึ้นนะพี่แจ็คผมอาจจะมองหาทางรอดตัวเองคือหนีออกมา อย่างน้อยๆมันน่าจะดีกว่าการที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่เพราะอยู่ตรงนั้นมัน เหมือนรออะไรบางอย่างเลย
อืมมีแต่รอโดนอย่างเดียวเลยเอาจริงๆ
เหมือนรออะไรบางอย่างเลย
เท่ากับว่ากับเหตุการณ์นี้ตัวพี่ตั้ม ก็คือถูกดลใจโดยพี่สาวเนี่ยแหละคือดวงวิญญาณของคุณหนิมเนี่ย
อ่าฮะ
ให้ไปช่วยน้องสาว โดยใช้ตัวเองเนี่ยทำให้ตัวพี่ตั้มแกตกหลุมรักหรือว่าให้
ใช่
แบบผูกสัมพันธ์เพื่อที่จะมาพาหลบหนีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พาตัวเองหนีให้มาพาหมวยเล็กหนีที
ใช่
โอ้โฮ
พาให้หลุดออกไปจากตรงนี้
มันก็อาจจะเป็นความเป็นห่วงของพี่ของน้องกันน่ะเข้าใจได้เลยนะฮะนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเรื่องนี้พี่ตั้มเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
โอ้โฮ ก็เอาจริงๆนะ มันก็เป็นเหตุการณ์การเจอผีแต่มันไม่ใช่แบบผีหลอกให้กลัวนะแต่นี่เหมือนผีพยายามจะช่วยอีกหนึ่งชีวิตที่ตัวเองเป็นห่วงอะ
ใช่ช่วยปกป้องคนรัก
อืมนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลสาวตรงข้ามบ้านจากพี่แจ็คนะครับพี่แจ็ควันนี้ขอบคุณมากๆเลยเอ๊ะทำไมผมอะผมฟังพี่แจ็คเล่านะผมนึกเสียงพี่แล้วผมนึกถึงคนคนหนึ่ง
ครับผม ใครครับผม
พี่รู้จักพี่ศักดิ์ลงไม้ไหม
อ๋อครับครับครับเคยฟังอยู่ครับ
เสียงพี่คล้ายเขานะ
อ่าเลยฮะ
เออเขาเป็นหนึ่งในพี่ชายผมปัจจุบันแกไปอยู่ในที่ที่ดีแล้วนะครับ
ใช่ครับอ่าฮะ
เออ ดีๆๆๆพี่มาเป็นตัวแทนแกหน่อย เอ
<laughs>
อเฮ้ยเสียงเหมือนเสียงเหมือนนะครับฟังแล้วคิดถึงพี่ศักดิ์เลยนะครับพี่แจ็คมีอะไรอยากฝากพวกเราไปติดตามเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
อ๋อผมก็มีช่อง TikTok นะครับ
ครับ
ชื่อว่าผมชื่อเหียแจ็ค <coughs>
ผมชื่อเหีย
ภาษาไทย
สะกดยังไงพี่เหียแจ็คเนี่ย
สระเอหอหีบ
อา
สระอียอยักษ์เลยฮะอย่าเติมไม่โทรนะฮะ
ก็คือเฮียแจ็คนั่นแหละถูกไหม
อ่าฮะฮะ
ผมชื่อเฮียแจ็คพอพี่ไปบอกเฮียแจ็คปุ๊บเดี๋ยวมันจะต้องมีวรรณยุกต์ไง
อ่าฮะ
<laughs> เอออะผมชื่อเฮียแจ็คนะครับอะใครสนใจใครชอบซุ้มเสียงกันหรือมีเรื่องเล่าอยากฝากให้พี่แจ็คเอาไปเรียบเรียงเอามาเล่าก็ติดต่อได้ช่อง
ครับผม
TikTok เนาะ
ครับผม
ครั้งหน้ามีโอกาสแวะเวียนมาถ่ายทอดเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมให้ฟังกันนะครับ
ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณพี่แจ็คมากๆสำหรับเรื่องนี้ครับสาวตรงข้ามบ้านสวัสดีครับพี่แจ็ค
ครับผม สวัสดีครับ